สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง adisornแฟมิลี่และช่องนุกกี้แฟมิลี่นะครับ ก็เดินทางต่อนะครับ เดินทางกันต่อ เส้นทางสู่กกอกนะครับ กับบรรยากาศวันฝนตกนะฮะ นี่นะครับ ป้ายบ้านกกอกนะฮะ ใครยังไม่มาถ่ายรูปนะฮะ เห็นท้ายรถกระบะใครเอ่ย นะฮะจอด ท้ายโผล่นะเนี่ย <laughs> เอ๊ะรถคันนี้นี่รถใครวะ รถพิชิตหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ คุ้นๆนะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะฮะ ตอนนี้ก็ผ่านหมู่บ้านมาแล้วนะครับ ผ่านหมู่บ้านมาแล้ว ในวันฝนตก มองเก้า มาจอดรถนะฮะ ตอนนี้มาถึงกกอกแล้วนะครับ ได้อะไรกินสวัสดีครับ นี่
มามากับฝนเลยนะพี่อดิศร
มากัน <laughs> มันตกเอง มากับสายฝน เนี่ยรถลุงกลับมาบ้านแล้วนะครับ สวัสดีครับไอ้โอ้โห ขึ้นไปประจำการข้างบนเลยนะครับ นะพี่พันนะฮะ นี่บรรยากาศนะฮะในวันฝนตกนะครับ สวัสดีครับ
พี่อดิศรมากินข้าวกับเห็ดหำฟาน
โอ้โหเห็ดหามฟาง <laughs> สวัสดีครับ โอ้โห
มาพอได้เอาคลิปเห็ดหำฟานมาแล้วเนี่ย
ได้ พี่รัฐสวัสดีครับมันเป็นอะไรเห็ดหำฟาง
นี่แม่นี่หำมัน
โอ้ยนะฮะ
คนชอบกินนะคะ เห็ดหำฟานนี่เหลือน้อยเพราะว่าแบ่งใครก็อยากกินเห็ดหำฟาน
ครับ โอ้โห
ก็ลองชิมดูสิคะ
ดูดูมันจะกินด้วยนี่เนี่ยบินอยู่
นี่ทุกคนนี่มันเป็นแบบนี้
<laughs> อ่าป้าคำใสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ กินข้าวเลยลูกอ่าหยิบกินเห็ดนึ่งเห็ดหำฟานอันนี้เห็ดผึ้งนะ
อ๋อ ครับ
เห็ดผึ้งก็มีค่ะ
โอ้โห
เออ บางทีอะไรเห็ดทำฟ้านมาสันพี่น้อง
เบิ้งเบิ้งเบิ้งน้องอ้อสิกินโซ่นะครับ มา
เห็ดทำฟ้านนะคะทุกคนเห็ดทำฟ้าน
กินเบิ้ง
สิบเอ็ดค่ะทุกคน
กินแล้วติดใจ
หำฟาง
อื
อร่อยไหม
ม
ฟางข้าวนี่ใช่ไหมแม่
หืม
ฟางข้าวเหรอเห็ดฟาง
เออ ฟาง
บ่แล้วเก็บมาแต่หลังภูนี่มันก็ออกเห็ดผึ้งเห็ด
มันก็เป็นกึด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 ดีแท้
อันนั้นแหละเขาก็ชอบกินนี่ลูก
เขาเขา เห็ดหำหำฟาง
อ๋อเฮ้ยอร่อยนะทุกคน
จ้าเกิดบนภู
อ่าแต่ถ้าเกิดบนภูเอ้า หำฟางแต่เกิดบนภูนึกว่าฟาง
หำ
เห็ดละ
ข้าวเลย
หำฟ้านหำฟ้าน
โงกเห็ด หำฟาน
หำฟานโอ้
เออฟ้านฟ้าน
หำฟานหำอีเก่ง
ฟานไม่ใช่ฟาน ฟ้านฟ้าน
ฟาน
อืม
นึกว่าฟางนะครับฟัง
ไม่
ไม่ไม่
ผิด
ฟ้าน
ไม่ไม่
อ๋อ หำฟาน
หำฟานหำอีเก่งหำอีเก่ง
อ๋อโหเพิ่งเคยได้ยิน
ครูโสวะ
อาหารแปลกๆหลายเนาะครับอยู่นี่นะครับ
ก็ก็มันเพิ่งเกิดปีนี้ไง
อืม
วันนี้เห็ดทำฟานไม่เคยกิน
<laughs>
กินแล้วเจ้าสิติดใจไหน
เอฟซีว่าบ่เคยกินเห็ดทำฟานต้นออกก็บ่เคยกินด้วยกันนี่ล่ะเทื่อแรกแซ่บ
นาน
ถ้าแกงยิ่งอร่อยนะคะ
บ่เคยกินคือกันครับนะ
แต่แม่ขี้เกียจ
ชื่อมันแปลกๆนะฮะ
อันนี้เห็ดผึ้งนะคะนี่เห็ดผึ้งแต่มันแก่
นี่ฮะบรรยากาศหน้าบ้านลุงนะครับ ก็ฝนตกนะครับฝนตกนะฮะ
ฮะ เห็ดทำฟานมาซ่าน
อันนี้ก็เห็ดดิน
ในวันฝนตก
นี่เห็ด
เรื่องพ่อ
เห็ด
ดิน
ปู่เฮานะครับฝนตก
หน้าขาวเออเห็ดเห็ดขาวดิน
เห็ดขาวดินอันนี้เห็ดผึ่งเห็ดผึ่งไงผึ่งเผา
กัปตันสวัสดีครับนะฮะกัปตันดัมซิ่งนะฮะนู่นนะฮะ
ก็มีอันเท่าอันแก่นะคะ
สวัสดีครับโกโก้นะครับ
อันนี้สอนไม่กินเลยลูก
กินข้าวมาแล้วครับ
มีหน่อไม้ด้วยมีหน่อไม้ด้วย
เดี๋ยวซีซิมน้ำอยู่ครับให้น้องอ้อเพิ่นกินก่อน
แซ่บแซ่บอีหลีได้
ครับเดี๋ยวซีซิมน้ำอยู่
อืม กินโลดผู้ใดสิกินเมิดโอ้ยลูกเอ้ยแม่ก็สิกินหน่อไม้
<laughs>
อีกนั่นแหละ
ไม่ใช่เห็ดเผาะนะคะทุกคน
ใช่
จะเห็นหำฟาน
อืม
มันไม่ใช่เห็ด
มันเป็นรสชาติ
มันจะกลึกกลึก
เผาะ
เออมันจะอร่อยมาก
เวลา เหมือนไตไก่นะคะ
มันมันจะเหมือนเรากินกินเอ็นไก่ อืม ประมาณนี้นะแม่เนาะ
ไตไก่ไตไก่พูดให้มันถูกลูก
ไตไก่เนาะ เออ ไตไก่
<laughs> ไตไก่
อืมไตไก
มันจะคือข้าว่ยำไตไก่ว่าแม่ปิ้งคือจะแซ่บเนี่ย
มันสิมัน มันจะเป็นกึดๆใช่ไหม
แม่นบ่แซ่บบ่
ก็เขาปิ้งเขาเสียบเสียบแล้วปิ้งแล้วอู้อร่อยแต่ขี้เกียจทำแม่ก็ขี้เกียจทำ
ปิ้ง อ่ามันจะหอม มันจะหอม ไม่ไม่ถ้าปิ้งมันจะคล้ายๆกับกับ มันจะแซ่บกว่าเนื้อเนาะ
แม่น้องมาตายสวัสดีครับ
แม่ตอนมากินข้าวกับเห็ดทำ
นี่นะฮะ
มาเด้อต่อยเด้อกินข้าวกับเห็ดน้ำฟานเด้
ฟาน เรากินเห็ดหางฟาน
อื
อ
ม
เห็ดหำอีกุ้ง
เอาแม่ยังไม่ได้ถ่ายรูป
นี่นะฮะบรรยากาศนะครับ
มีค่ะไข่เสียงทายหนึ่งหนึ่งค่ะ
ตัวเริ่มเพิ่มเลยเนาะ
ค่ะแม่คำใสเป็นคนดูนะคะ
ก็เห็นกันทุกคนนั่นแหละเอาไปส่องน่ะ
เห็นน้ำกันเบิดเนาะมันเป็นอันมันเป็นนั่น
จ้า มันเป็นขีดขีดลงค่ะ
มันเป็นขีดๆลง
ก็
ดูบรรยากาศนะฮะ ในวันฝนพรำ
เขาปิ้งกันมันจะหอมนี่แนนคนที่เคยกินก็มีเนี่ยคุณ คุณประภัสสอนเคยกิน
เออ
ปิ้งมันจะหอมมาจากแม่ของเรา
นั่นแหละแต่แม่ก็ <laughs> ไม่ตี
น้องต้นอ้อกินเห็ดหำฟางสิเป็น <laughs> ก็เป็นหยังดอกข่อยก็เป็นข่อยคือเก่าละกินกินกับบ้ากับพวงซ้ำเก่า
ระวังเด้อเจ้าสีทอง
ท้องอีหยัง
อ๋อ
ทองเฮ็ดทำฟ้าน
โอ้ย
อ๋อ
บอกคือ
<laughs>
เห็ดหำฟาง บ่ต้องเอาผัวแล้วกัน กินเห็ดกับท้อง
กินแค่กินเห็ดก็ท้องแล้วเพราะว่าโอ้
โอ้ ยอะไรจะอลังการถึงขนาดนี้เนาะ
ก็
โอ้ยข่อยเงินแม่ข่อยร้ายวะ
<laughs>
มาอยู่กับแม่กับสายนี้ไม่มีโศกมีเศร้านะคะ ก็เราก็กินกันไปนะคะเห็ดหำฟานหำอะไรก็กินหมด
อะไรก็กินมา แม่
แล้วติดเหลืองนะครับ
ไม่ติดค่ะไม่ติดค่ะฮัลโหลเข้าสู่ช่อง ฮัลโหลเข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะก็เหมือนอย่างว่าที่เขาทำหมันหมูน่ะก็เอาหำมันมาปิ้งกินก็อร่อยมากนะคะเออ
บอกไปอีก โอ้ย เออ
ใช่
ปิ้งกระหำหมูนวะ
คิดมากนี่ ลูกข่อย
ไปไหน ตั้งเลย
หัวจนหน้าดำหน้าแดงคุณโอ้
อืม
<laughs>
ยอะไรจะขนาดนี้เนาะ
นะ
ปวดประสาทเด้
กินข้าวแล้วก็คิดอย่างอื่น
นี่มาดู บรรยากาศนะฮะการกิน
อะไรก็กินไปเถ
นี่แม่
ข้าวเช้า
อะ
เห็ดตีนกับแก้ใช่ไหม
นะครับ
เออเห็ดตีนกับแก้
หมูทุกคนอันนี้เห็ดตีนกับแก้
กับแก้ก็มีนะคะเห็ดอะไรก็มีหมดนั่นแหละ
นี่
ไม่กินเหรอข้าวนี้
นี่เห็ดตีน ไม่กินเอาลงนะนะกินข้าวเจ้า
กินข้าวเจ้ามันจังเจ้าเจ้าหาเงินหาทอง
อืมจังสันจังเจ้า
มันเห็นอยู่ว่า กล้องหน้ามันจะอยู่ตรงไหนเนาะเอากล้องหน้าดีกว่า
ก็บรรยากาศสนุกสนานนะครับช่วงเช้านะฮะ
จ้ะ
ก็เราจะอัปเดตนะฮะให้ชมกันนะครับเรื่อยๆนะครับวันนี้นะครับ
อ้าว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับบรรยากาศ
อ้าวอ้าว อ้าวเห็นไหม
การทำงานของยูทูบเบอร์นะครับซ้ายลุงพลทุกคนนะครับสวัสดีครับ
วันนี้ยังไม่ได้ถ่ายรูปแม่